สวัสดีครับวันนี้มาพบกับป๋าโหมกสายบอลนอกอีกเช่นเคยนะครับ ที่ป๋าจะมาคัดบอลบอลนอกวงในเน้นๆนะแล้วก็มาสอนเทคนิค การอ่านราคาน้ำนะครับ แล้วก็ราคาสูตรนะครับ ที่สามารถเดาทางฟุตบอลได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสามารถเอาไปใช้ได้จริงนะฮะเพราะฟุตบอลนะครับไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องใช้ราคาน้ำแล้วก็ใช้เทคนิคใช้ประสบการณ์ช่วยในการเดาทางฟุตบอลนะในการลงทุนนะครับ แทงสุ่มสี่สุ่มห้านี่อาจจะหมดตัวเลยนะฮะ ก็ ป๋าขอฝากนะครับฝากช่องนะฮะป๋าโหมกสายบอลนอก วี สอง นะครับเป็นช่องใหม่ของป๋านะครับ ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านติดตามด้วยนะครับป๋าจะมีทีเด็ดมาให้ทุกวันนะครับทุกวันนะถ้าป๋าไม่ติดธุระนะฮะป๋าจะลงให้ลงคลิปให้ทุกวันนะฮะ ก็ไปดูนี่เลยกันก่อนเลยครับคู่เมื่อวานนะครับที่ป๋าได้ให้ไปนะ ก็เมื่อวานนะ บอกแล้วฮะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเล่นยากมากๆนะแต่ป๋าชอบความท้าทายนี้นะป๋าเลยให้เรตติ้งไปนะลองเรตติ้งครึ่งลูกนะครับก็ผลปรากฏว่าเบรนท์ฟอร์ดนะครับชนะเรตติ้ง สามหนึ่ง ครับก็ตายครับคู่นี้ตายอย่างสงบเลยฮะแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับสวอนซีซิตี้นะครับเจอกับบาลี่นะครับป๋าให้ต่ำสองลูกครึ่งสองลูกควบสองลูกครึ่งนะก็กินครึ่งนะครับคู่นี้ ก็ถือว่าเสียเต็มหนึ่งคู่กินครึ่งหนึ่งคู่แล้วกันอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะป๋าต้องขออภัยจริงๆนะฮะ แต่ ท่านสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม วี พี ป๋านะบวกอีกแล้วนะครับท่านบวกอีกแล้วนะฮะ บวกเกือบจะ สิบวันติดต่อกันแล้วนะบวกถ้าป๋าจะไม่ผิดนะบวกมาสิบวันติดต่อกันแล้วนะฮะ ก็ในกลุ่มจะมีนี่นะฮะ เดี๋ยวสักครู่ป๋าจะเข้าไปดูในเพจในป๋าลงในเพจไว้ นี่นะฮะเพจป๋านะฮะ ป๋าหมกสายบ้านนอก วี สอง นะครับ ป๋าก็ มีเพจนะแล้วป๋าก็จะโพสต์ที่เด็ดฟรีนะครับเต็งหนึ่งตัวนะแล้วก็สเต็ปสามหนึ่งชุดนะครับ ป๋าจะคัดมาให้นะแต่ในเพจป๋าที่เด็ดฟรีป๋าไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ แต่ วี พี ป๋ารับประกันว่าถ้าไม่เข้า ถ้าขาดทุนถ้าอยู่ในกลุ่ม วี พี ป๋าแล้วขาดทุนป๋ารับประกันรับด่าพ่อป๋าได้เลยฮะป๋ารับประกันเลยฮะอันนี้เป็นฟรีนะครับที่ป๋าโพสได้ฟรีนะอันนี้กลุ่มอันนี้ของฟรีนะฟรีในหน้าเพจนะก็ ตายหนึ่งกินเต็มหนึ่งเสียครึ่งหนึ่ง ไอ้ตายสองกินเต็มหนึ่งเสียครึ่งหนึ่งนะ สี่คู่นะ เห็นไหมครับ แล้วก็มาดูนี่ฮะทีเด็ดอยู่ตรงนี้ฮะกลุ่ม วี พี ป๋านะป๋าไม่ได้เฟกไม่ได้แต่งรูปไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับแต่ป๋าแคปมาจากกลุ่ม วี พี จริงๆนะครับกลุ่ม วี พี จริงๆนะที่มีอยู่นะฮะ ถ้าสังเกตตรงนี้ได้นะครับมีคนอ่านแล้วกี่คนนะฮะกลุ่มของแท้ครับมีคนอ่านแล้วกี่คนนะ แล้วป๋าลงบินเวลานี้ฮะหลังบอลเตะไหมครับป๋าลงก่อนบอลเตะนะครับป๋าลงบินก่อนบอลเตะนะบอลคู่นี้นะฮะเลบันเต้ครับกับริวโซเซดัดนะครับเตะเวลาเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งนะป๋าลงตอน สามทุ่มห้าสิบเก้านะครับบินนี้นะ แล้วก็ทีเด็ดนะครับทีเด็ด วี พี นะ เห็นไหมครับซุปเปอร์ วี พี นะครับจะติดประกาศไว้ที่หัวกลุ่มนะครับติดประกาศที่หัวกลุ่มก็ ริวบายาโดลิกนะครับพบกับเซบีย่านะริวบายาโดลิกรองนะฮะหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะ ก็ผลปรากฏว่าเสมอหนึ่งหนึ่งครับกินเต็มฮะ กินเต็มฮะนี่ขนาด หนึ่งคู่นะติดประกาศแล้วนะติดประกาศหนึ่งคู่แล้วแล้วมาดูทีเด็ดของป๋า นี่ครับบินนี้นะ ป๋าให้สูงแรกนะครับเลมันเต้ไปหนึ่งลูกก็ครึ่งแรกเสมอหนึ่งหนึ่งนะก็กินเต็มครับ ส่วนบินที่สองป๋าให้สูงเต็มเวลานะครับ สูงเต็มเวลาสองลูกครึ่งนะครับก็ผลปรากฏว่า เลมันเต้ชนะสองหนึ่งนะก็กินเต็มสองบินนะฮะ รวมเป็นสามบินแล้วนะฮะเนี่ยก็ซูเปอร์ วี พี หนึ่งบินแล้วก็ทีเด็ดของป๋าอีกสองบินนะกินเต็มอีกนะนี่ยังไม่รวม เซียนท่านอื่นนะครับที่ให้บอลเข้าในนี้อีกนะฮะแต่ป๋าไม่ได้แคปมานะครับป๋าไม่อยากเอาของคนอื่นมาเป็นเครดิตตัวเองนะฮะ ป๋าเอาแค่ของป๋าพอนะ เห็นไหมครับ หากท่านใดนะครับสนใจนะที่จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของป๋านะป๋าย้ำนะครับกลุ่ม วี ไอ พี นะตอนนี้คนเยอะมากๆแล้วนะป๋าจะป๋า ถ้ามันเกินถ้ามันครบกำหนดนะป๋าจะไม่รับคนเข้าเลยนะฮะก็ท่านใดสนใจนะรีบแอดไลน์ป๋าเข้ามานะแล้วก็มาสอบถามวิธีการเข้ากลุ่มป๋าเลยนะป๋ารับรองว่าเข้าฟรีแน่นอนนะครับเข้าฟรีแน่นอนแต่จะมีกติกานิดหน่อยนิดนึงฮะก็เข้าสามารถทักเข้ามาสอบถามวิธีการเข้ากลุ่มป๋าได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์มุมล่างขวามือครับเห็นไหมครับ P A H M O K แปดเก้าแปด นะครับก็แอดป๋ามานะครับสอบถามวิธีการเข้ากลุ่มได้นะครับป๋ารับรองนะฮะถ้าขาดทุนมาด่าพ่อป๋าได้เลยฮะป๋ารับประกันป๋าไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับ พลาดคือพลาดครับป๋ายอมรับความผิดครับแต่ป๋าไม่เก่งหลังเกมแน่นอนนะครับ ป๋าโหมกสายบ้านนอกไม่เก่งหลังเกมแน่นอนนะฮะ อาจจะมีพลาดบ้างในบางวันนะครับแต่รับรองว่าไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับ ก็ ฝากติดตามเพจป๋าด้วยนะอ่าแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับวันนี้นะ ป๋ามีที่เด็ดสองคู่เป็นราคาสูตรนะครับราคาสูตร ท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปป๋านะป๋าจะสอนอีกทีแล้วกันราคาสูตรนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าราคาสูตรที่ป๋าสอนไปอ่ะจะเป็นจริงหรือเปล่าก็ป๋าใช้ ใช้สูตรนี้นะก็สามารถ สามารถ ป๋าพูดว่าสามารถ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันที่สามารถบวกได้นะฮะบวกได้ทำกำไรได้นะครับ ก็มาดูคู่แรกครับ บูเลสบูเดลิก้าเยอรมันนะฮะ เตะเวลาเที่ยงคืนนะครับเป็นการพบกันระหว่างโวบวบนะครับอันดับหกนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสตุตการ์ดนะครับอันดับเจ็ด อันดับใกล้เคียงกันครับราคาเลทราคาเปิดมาที่โวบวกนะครับต่อปอนะฮะ เข้าไปดูกันเลยฮันดิแคปนะครับหรือราคาต่อรองนะเห็นไหมครับโวบวก เปิดมาที่ ต่อปอนะ แต่ ดูที่ over under ครับ over under สูงต่ำนะฮะสามลูกนะครับ rate ของมันคืออัตราของมันคืออัตราที่เหมาะสมคือปอนะครับ อัตราธรรมดาคือต้องต่อสอ ปอนะครับ ต่อปอนะ อัตราของมันคือสองลูก ถึงสองลูกควบครึ่งนะครับ นี่คือ rate rate ของปอนะฮะ สูงต่ำต้องสองลูกถึงสองลูกควบครึ่ง แต่ถ้า สองลูกครึ่งสองลูก ครึ่งควบสามสามลูกนี่ เป็น rate ราคาสูงนะครับ ท่านสามารถใส่สูงไปได้เลยฮะ เหมือนคู่นี้ครับ คู่นี้เปิดมาเลยสามลูกครับสามลูก ท่านสามารถใส่สูงได้เลยครับป๋าการันตีคู่นี้ครับโวบวกกับสตุตการ์ดนะครับ ใส่สูงครับสามลูกครับ อ่ะ แล้วก็ไปดูกันอีกคู่หนึ่งนะครับ อีกคู่หนึ่งนะ เป็นลีกฮอลแลนด์ ลีกฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับป๋ารับประกันว่าคู่นี้จบสกอร์กันทุกทุกคู่นะครับ น้อยมากที่จะแบบจบแค่สองลูกนะ ส่วนใหญ่จบสามลูกครึ่งทั้งนั้น แต่ป๋า มีคู่หนึ่งครับ น่าสนใจมากๆ คู่นี้น่าสนใจมากๆ เป็นคู่นี้ฮะ เป็นคู่นี้ครับ ระหว่าง ฮีเลนควีนนะครับ ฮีเลนวีนนะฮะ เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอันมิโลนะฮะ อันดับที่สิบสี่นะครับ ฮีเลนควีนอันดับแปดเจ้าบ้านนะฮะ ฮีเลนควีนต่อครึ่งลูก ครึ่งลูกนิ่ง อันนี้ก็เรียกว่าครึ่งลูกนิ่งนะฮะ ครึ่งลูกนิ่ง แฮนดิแคป เปิดมาที่ครึ่งลูกนะฮะ ส่วน over under นะครับ อยู่ที่สามลูกนะครับ หลักการของมัน หลักการของครึ่งลูกนะครับ หลักการอัตราอัตราของมันคือครึ่งลูก over under ต้อง สองลูกครึ่ง ถึงสองลูกครึ่งควบสามนะครับ ถ้ามากกว่านั้นใส่สูงได้เลยครับ ถ้าต่ำกว่านั้นใส่รองครับ คู่นี้ครับสามารถใส่ต่อได้นะฮะ ต่อ ฮีเลนวีนได้นะฮะ แล้วก็ใส่สูงได้นะครับ ก็ป๋าขอให้ไปที่สูงแล้วกันเนาะ สูงแล้วกันฮะ สูงสามลูกครับ คู่นี้ฮะ ระหว่างฮีเลนวีนนะครับ พบกับอันมิโลนะฮะ ลีกฮอลแลนด์พรีเมียร์นะฮะ ป๋าจะสรุปอีกทีนะครับ คู่แรกนะฮะ บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เตะเวลาเที่ยงคืนนะครับ ระหว่างโวบวกนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตุตการ์ดนะครับ ป๋าให้สูงสามลูก คู่ที่สอง ฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับ เตะเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ เป็นการพบกันระหว่างฮีเลนวีนนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอันมิโลนะครับ ก็ป๋าให้สูงอีกสามลูกครับ คู่นี้ก็สูงสามลูกสองคู่นะครับ ก็ ก่อนจบกันไปนะครับป๋าขอฝากนะครับ ช่องป๋าโหมกสายบอลนอก V สอง นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋าด้วยนะป๋าจะได้มีแรงนะครับ มีกำลังใจที่มาทำคลิปนะครับ ให้ทีเด็ดบอลแนะนำแนวทางฟุตบอลแนะทางแนะนำแนวทางการลงทุนเกี่ยวกับบอลนะฮะ มาให้ทุกท่านนะครับ แล้วก็ หากท่านใดนะครับ ต้องการที่จะลงทุนนะครับ แต่ยังไม่มีเว็บเล่นนะครับ กลัวว่าจะโดนหลอกโดนโกงนะฮะป๋าขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ เว็บ วี อาร์ แปดเก้าแปด นะครับ เว็บมั่นคงปลอดภัยนะครับ ฝากถอนไวไม่ผ่านเอเย่นใดๆเลยฮะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นมากมายเลยทีเดียวนะครับ มีโปรโมชั่นมากมายเลยทีเดียว ก็อย่างเช่นนะครับ โปรโมชั่นสมัครใหม่นะครับ สมัคร สามร้อย รับฟรี หนึ่งร้อย ครับ สมัคร หนึ่งพัน บาท รับชุดกีฬาสุดพรีเมียมไปใส่เท่ๆกันเลยนะฮะ ก็ท่านใดงบน้อยนะครับ ก็สามารถสมัครขั้นต่ำเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ท่านก็สามารถเข้ากลุ่ม วี พี ได้แล้วนะ หนึ่งร้อย บาทท่านก็สามารถเข้ากลุ่ม วี พี ได้แล้วนะครับ ป๋ารับประกันนะครับ หนึ่งร้อย บาทของท่านจะกลายเป็นพันเป็นหมื่นแน่นอนนะฮะ ถ้าอยู่ในกลุ่มของเรานะครับ แถมกลุ่มนี้ครับ กลุ่มเรานะยังมีไลฟ์สดนะครับนำเล่นบาคาร่านะฮะตลอดทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลยทีเดียวนะฮะก็ไม่เงียบเหงาแน่นอนนะครับ ไม่เป็นกลุ่มร้างแน่นอนนะฮะ จากที่ป๋าให้ดูครั้งที่แล้วนะที่ว่า บิลของป๋าน่ะ ขนาดนี้คนยังเข้ามาไม่เต็มกลุ่มนะ ยังมีคนดูขนาดนั้นนะ ก็ป๋ารับประกันนะครับ แถมตอนนี้นะฮะ สมาชิกเก่านะ หรือสมาชิกที่เปิด user เว็บเว็บของ วี อาร์ แปดเก้าแปด แล้วนะครับ สามารถ นำสลิปนะครับที่ฝากตั้งแต่ สามร้อย บาทขึ้นไปนะครับนำมาร่วมกิจกรรมแจกเครดิตฟรีได้ทุกวันนะครับ ทุกวันนะฮะ อย่างเช่นกิจกรรมครับทายผลบอลนะครับ รับเครดิตฟรีนะครับ แล้วก็กิจกรรมครับสะสมแต้มนะครับ สะสมแต้มนี่คือเอาไปแลกอะไรหนึ่งแลกทองแลกโทรศัพท์แลกของต่างๆ มากมายที่เว็บจัดสรรมาให้นะครับ ก็ ไม่เสียเปล่าแน่นอนนะครับ ทุกบิลฝากของท่านนะครับ ทุกสลิปของท่านไม่สูญเปล่าแน่นอนนะฮะ แถมยังมีกิจกรรมทายหวยนะครับ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นต่างๆ อีกมากมายเลยทีเดียวนะ รวมทุกอย่างครบจบในเว็บเดียวครับ วี อาร์ แปดเก้าแปด นะครับ รับรองว่าฝากถอนไวการเงินล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะ ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเว็บนะครับ สามารถทักมาถามป๋าในไลน์ได้เลยป๋าสามารถจัดการให้ได้นะครับ ก็ add ไลน์ป๋ามานะ P A H M O K แปดเก้าแปด นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกันด้วยนะ วันนี้ครับใกล้จะสิ้นปีแล้วนะฮะใกล้จะสิ้นปีแล้วก็ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามานะครับ ก็ป๋าก็อยากจะอวยพรทุกท่านนะครับ ให้ สมหวังในการงานการเงินนะครับ ความรักต่างๆนะฮะขอให้ปีใหม่นี้ขอให้เรื่องเก่าๆแย่ๆครับ ทิ้งในปีนี้ให้หมดนะครับ แล้วเริ่มใหม่ต้นใหม่ในปีใหม่นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันจนจบคลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ